อธิบดีกรมอนามัยแนะนำนะคะ ประโยชน์จากเมนูข้าวเหนียวมะม่วง สามารถคลายความร้อนช่วยให้ร่างกายเราสดชื่น ซึ่งเนื้อมะม่วงสุกจะมีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆมากมายค่ะ อาทิเช่น วิตามิน เอ และเบต้าแคโรทีน ช่วยบำรุงสายตา ใยอาหารจะช่วยในการขับถ่าย วิตามินซีช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟัน สารต้านอนุมูลอิสระก็จะช่วยบำรุงผิวพรรณด้วยค่ะ นอกจากนี้กะทิยังช่วยทำให้วิตามิน เอ และ อี จากมะม่วงดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้นอีกด้วย แต่ว่าไม่ควรกินมากจนเกินไปนะคะ เพราะอาจทำให้ร่างกายได้รับพลังงานมากจนเกินไป กระตุ้นอาการร้อนในแล้วก็ทำให้เจ็บคอได้ค่ะ จึงควรกินในปริมาณที่ไม่มากและไม่บ่อยจนเกินไป พร้อมทั้งควรหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ เพื่อช่วยเผาผลาญพลังงานในแต่ละวันอีกด้วย สำหรับข้อแนะนำ หนึ่ง ผู้ที่มีสุขภาพดี ไม่มีโรคประจำตัว สามารถกินข้าวเหนียวมะม่วงเป็นอาหารว่างได้ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน โดยแบ่งออกเป็นมื้อเล็กๆ ข้าวเหนียวมูน ห้าสิบ กรัม หรือ หนึ่ง ทัพพี จะให้พลังงาน หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่ ส่วนมะม่วงสุกครึ่งผล จะให้พลังงาน หกสิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ เมื่อเอามารวมกันก็จะเท่ากับ สองร้อย กิโลแคลอรี่ ซึ่งใกล้เคียงกับพลังงานของอาหารว่างต่อวัน เพื่อให้ร่างกายได้รับพลังงานที่สมดุล มื้อไหนหากกินข้าวเหนียวมะม่วงไปแล้ว ก็ควรงดอาหารหวานอื่นๆ และออกกำลังกายเพื่อช่วยเผาผลาญพลังงานนะคะส่วนผู้ที่มีน้ำหนักเกินหรือว่าเป็นโรคอ้วน ควรหลีกเลี่ยงค่ะ เนื่องจากว่าข้าวเหนียวมะม่วงให้พลังงานที่สูง สอง ควรกินข้าวเหนียวมะม่วงช่วงเวลากลางวัน หลีกเลี่ยงการรับประทานในมื้อเย็นนะคะ เพราะว่าร่างกายอาจเผาผลาญแล้วก็นำไปใช้ไม่หมด เกิดเป็นไขมันสะสมตามร่างกายได้ สาม ผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่น โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง ควรต้องระมัดระวังค่ะ เพราะว่าข้าวเหนียวมะม่วงเป็นอาหารที่มีน้ำตาลและไขมันค่อนข้างจะสูง ส่วนผู้ที่เป็นโรคไตควรหลีกเลี่ยงการกินมะม่วงสุกนะคะ เพราะว่ามีปริมาณโพแทสเซียมที่สูงนั่นเอง เมนูข้าวเหนียวมะม่วงควรกินแต่พอประมาณ ไม่มากหรือบ่อยนักและกินอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ให้มีความสมดุลกัน เพื่อจะได้ป้องกันร่างกายไม่ให้รับสารอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งมากหรือว่าน้อยจนเกินไป ควรลดปริมาณอาหารอื่นๆที่มีส่วนประกอบของไขมัน น้ำตาล และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ